สวัสดีครับ ผมมาริอา วันนี้แล้วก็กลับมาอยู่กับรายการ Sun ที วี Game อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ช่องผมได้มีการสมัครช่องใหม่แล้วนะครับ ก็ถ้ามีบางคนถามว่าทำไมช่องเก่าถึงไม่ลงวิดีโอสักทีก็ มันก็เป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งครับก็ ก็กะจะไม่ลงแล้วแหละช่องเก่าอ่ะ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ เก็บ เอ่อไอ้น้ำยาสกัด ขวดนี้นะครับ อ่า บางคนก็ไม่มีวัตถุดิบมาผสม แล้วก็ หาได้จากไหนคือสุ่มสมบัติ ห้าพัน นะครับ แล้วก็เอาไป อีโว เรามาสุ่มกันเลย อ๋อ อันนี้จะตีได้ระดับ S นะครับ ดูดิเห็นมีวัตถุดิบเปล่า อ๋อ อ๋อ มี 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 ก็เอาไป อีโว ด้วยเหรียญนะครับ ใครอยากไป อีโว ด้วยเพชรนะครับ ก็ กดเอาไป อีโว เลย อ่า ครั้งเดียวติด แล้วก็เอามาสกัด อันเก่าก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ ก็ก็ เดี๋ยวนะ นี่ได้ นี่ จะได้พันสองร้อยสิบนะครับ จากเกรด B ได้แค่ร้อยกว่าเอง ร้อยกว่าเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะ ก็กดสกัดได้ เพราะมันแค่เพิ่มคะแนนเยลลี่ หมีสีเหลืองหนึ่งร้อย ก็กดผงสกัดเลยครับ อ่า นี่ แล้วก็จะได้ผงสกัดมาแล้ว เนี่ยนะ นี่ครับ อ่า แล้วก็ได้ผงสกัดมาแล้วครับ ซึ่งมันเยอะเลย ซึ่งมันเยอะเลย ทีเดียวนะครับ ก็คุ้มไปอีกแบบหนึ่ง สีเหรียญไปไม่กี่เหรียญเอง <laughs> ก็ตอนนี้มันมีอีเวนต์ เอ่อ Cookie Run ฉลองหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็เก็บตัวอักษรกันให้มันเหมือนเดิม แล้วก็มา อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับ สมบัติที่ติดฟุ้งฟิ้งนะครับ แล้วก็ ใครบางคนถามว่าฟุ้งฟิ้งต้องทำยังไง นะครับ แล้วก็ ต้องกดใช้คริสตัลเท่านั้นนะครับ กดใช้เหรียญจะไม่ติดฟุ้งฟิ้งนะครับ หากโชคดีเนี่ยครับ มีเขียนไว้อยู่ครับ อ่า ก็นี่อันนี้สำหรับคนที่ กำลังหาวัตถุดิบแต่ว่าวัตถุดิบมันไม่โผล่ออกมานะครับ เพื่อนผมคุณปันนะครับ อ่า เมื่อคลิปที่แล้วเขาเป็นคนถ่ายเขาพากย์เนี่ยนะครับ ก็เขากำลังหาวัตถุดิบอยู่ ผมก็ กะจะลงคลิปนี้เพื่อนแล้วก็ส่งไปให้เขาด้วยแหละครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะลงช่องใหม่ลงวันละหนึ่งคลิปนะ ก็ถ้าว่างนะครับ หรือถ้าไม่ว่างก็ คุณคงจะรู้นะครับว่า คงไม่ได้ลง ก็วันนี้ก็ผมก็ไม่มาทำคะแนนแล้วก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ